เลยดีไหม เออ
อะไรร่างกาย
เออยกเครื่องใหม่ให้นะ เอาขออนุญาตลงไปเวียทานนะ หันหลังไปทั้งคู่เลยยืดขาไป ยืดขาไปเลย
แล้วอีกคนนึง มอสุ เอาลูกมา
ยืดขาไปเอาเมื่อกี้เข้า ตาหรือยัง
เอานั่นค่ะ
ตาที่เราเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
ตุ๊กตา
หลับตา อธิษฐานหลวงพ่อปานเอา เป็นไรตาเป็นอะไรมา
อ๋อ ก็คือหมอเขานัดผ่าครับ
อืมเป็นอะไรล่ะ
เป็นต้อครับ
เป็นต้อ
ครับ
ลองอธิษฐานดูนะ ผมไม่ใช่หมอนะ
อ่า
ผมจะทำพิธีไล่ผีแก้คุณไสยให้ ใครเชื่อว่าร่างกายไม่ดีเกิดจากผีเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรเกิดจากคุณไสยก็ เราก็ช่วยฟรีนะฮะ ช่วยช่วยทุกท่านนั่นแหละเนาะ มาบ้านผมได้ตลอดเออนัดคิวเข้ามานะมาจากสินแสไหนนัดคิวเข้ามา มาซ้ำๆได้ตลอดชีวิตนั่นแหละนะเราก็ช่วยฟรีไปตลอดชีวิตนั่นแหละ เอา เออมองข้างหน้าดูเป็นไงโล่งหรือยัง
โล่ง
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นนะ
ศูนย์ถึงร้อยตาเรา โล่งขึ้นดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
นิดหน่อยครับ
เออ
เพราะมันเลนมันขุ่นแล้วไงครับ
ฮะ
เลนมันขุ่นแล้วครับ
ไปทำอะไรมาเล่นคุณ
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อยู่ดีมันก็เป็นนะ
อ๋ออยู่ดีๆเป็น เออ
นั่นแหละครับ
เอาอธิษฐานอีกทีนึง ลองดู เอาดูสิลงไหม
อย่างนี้ครับ
ทำบุญนะปอบงู พญานาค
ครับ
เจ้ากรรมเรานั่นน่ะไปทำให้เขาตั้งสามร้อยก็ได้
ครับ
วัดไหนก็ได้นะ อุทิศให้เขาบ่อยๆนะ
ครับ
อ่ะเป็นตรงไหนอีก
ไม่มีครับ
ที่เดียวใช่ไหม
ครับ
เออไปทำบุญเผื่อจะดีขึ้นนะ เอาหายไวๆ เอาอันนี้ให้ให้คุณพี่เขาก่อน นี่เขาเป็นอะไรกับเรานะ
เป็นแม่ครับ
แม่นะ
ครับ
แม่เป็นอะไรมา
ปวดทั้งตัวเลยนะ
ปวดทั้งตัว นี่นะ ปอบงูพญานาค อะไรนะแล้วก็เจ้ากรรมนะ ที่สี่ จำไม่ได้ละสื่อปุ๊บก็ลืม ทำสักคนละสามร้อยนะวันไหนก็ได้นะ เอ้าแม่เดิน เดินดู เป็นไง ดียังไง
เก้าสิบ
เออเอาขอพรสิ เรามานี่ มานี่ เอาตามมารับ เอาหันหลังไป ดูตัวอักษรข้างบนนู่น ดูไกลๆ มันโล่งขึ้นไหม
มัน มันมัวครับ
มันมัวอยู่
ใช่แต่ว่ามันก็มันก็มันก็สว่างมันก็แจ่มขึ้นครับ
มันแจ่มขึ้นนะ
ใช่ครับแต่แต่ตัวอักษรมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไปทำบุญก่อน
ครับ
ถ้ามันเริ่มดีแล้วมันแจ่มขึ้นแล้วเราก็ไปทำบุญ
ครับ
แล้วก็มาซ้ำได้
ครับผม
เอาที่หายไปไว
ครับ
ปวดมือนะ
เออ เอาดีไหมแม่
หายไหม
ดีไหม
โอ้ย